Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ ผ่านเพื่อนเข้าครัว วันนี้ก็จะมาทำเมนูมื้อเช้าง่ายๆนะ เป็นน้ำซุปร้อนๆนะคะ ก็จะมาทำเมนูต้มผักกาดดองนะคะ ต้มผักกาดดองใส่หมูนะคะ ต้มผักกาดดองใส่หมูค่ะ เป็นตุ๋นผักกาดดอง กาดดองแล้วก็จะใช้มะนาวดองปรุงรสนะ เพื่อเพิ่มความหอมละมุนนะคะ เราก็จะไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำผักกาดดองนะคะ อันนี้ก็เอาไปต้มให้มันจืดก่อนนะคะ นี่ต้มจืดแล้วนะเพื่อนๆนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ใช้หมู หมูเนี่ยเราใช้หมูสันในนะ เพื่อที่เราจะนำมาตุ๋นจะเกิดความนุ่มอร่อยนะคะ นะคะ ก็จะมีสามเกลอพริกไทยกระเทียมรากผักชี มะนาวดองปรุงรสนะ ปรุงรสให้ออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวแบบมะนาวดองนะคะ ก็จะอร่อย ก็มีผงปรุงรสดีเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วเท่านี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่ต้องใช้ทำสำหรับเมนูต้มผักกาดดองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไปติดตามรับชมเลยนะคะเพื่อนๆมาจากเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็มาดูนะคะ เราจะต้มน้ำเอาไว้ใช่ไหมคะ นี่น้ำก็เดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่ลงไปนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำรากผักชีนะคะ เดือดนะคะ เดือดแล้วก็จะใส่มะนาวดองน้องเพื่อน ใส่มะนาวดองลงไปตุ๋นด้วยนะ จะได้หอมๆนะนี่ค่ะ ใส่มะนาวดองลงไปต้มให้น้ำมะนาวดอง ตุ๋นให้ออกหอมๆนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูเนาะเพื่อน นำเนื้อหมูเนื้อสันในเราใช้เนื้อสันในนั้นเพื่อนนะ ก็ลงไปตุ๋นนะคะ เนื้อสันในเวลาเอามาตุ๋นเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะเพื่อนนะ เนื้อจะนุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็เปื่อยแบบละมุนนะ เปื่อยละมุนอร่อยเนื้อสัน สันในเราก็จะปล่อยให้น้ำซุปเนี่ยเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ยปล่อยให้มันเดือดไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ค่อยใส่ผักกาดดองลงไป ค่ะเพื่อนๆเรามาดูน้ำซุปที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เนื้อหมูเราก็ตุ๋นได้ไปสุกพอประมาณเราก็จะใส่ใส่ผักกาดดองนะคะ ใส่ลงไปเลยนี่นะใส่ลงไปแล้วก็คราวนี้เราก็จะปล่อยให้เป็นไฟกลางนะเพื่อน รอให้เดือดเราก็จะใช้ไฟกลางนะ ในระหว่างนี้เราปรุงรสด้วยนะเพื่อนนะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะเพื่อน ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็จะใส่ประมาณสักสองสามช้อนนะเพื่อนเนาะ เพื่อความหอม สามช้อน กะเอาเนาะเพื่อน รสชาติบ้านใครก็บ้านมันเนาะ แล้วก็ปรุงด้วยรสดี ผงปรุงรสดีนะคะ ใช้ผงปรุงรสดี ประมาณหนึ่งช้อนชา ประมาณนี้เพื่อนๆ ใส่ไป เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟกลาง เปิดไฟกลางให้ตุ๋นน้ำซุปนะคะ ให้ตุ๋นน้ำซุป ใช้ไฟกลางนะเพื่อน น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นนะ ฝาไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เรามาดูซุปน้ำแกงผักกาดดองเรานะคะ ตอนนี้ก็เดือดดุบดับดุบดับ นี่นะ จะมาดูเนื้อเนื้อหมูที่เราตุ๋นเนาะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะแตกลายอย่างนี้ก็คือนุ่มแล้วนะเพื่อนเนาะ เนี่ย เนื้อนุ่มนะ รสชาติกลิ่นหอมอร่อยแล้วนะคะเพื่อน ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟกันนะเพื่อนนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วสำหรับ ต้มจืดผักกาดดองนะคะ ต้มผักกาดดองนะวันนี้ก็ เสร็จแล้วสมบูรณ์นะ เราก็จะใส่ นางเอกนางเอกลงไปสักหน่อย นะคะใส่นางเอกนางเอกลงไปสักหน่อย ต้นหอมผักชีใส่แล้วมันก็จะอร่อยหอมนะคะเพื่อน ก็เพิ่มสีสันแต่งหน้าแต่งตาให้กับ ซุปเราได้นะคะนี่เสร็จแล้วค่ะสมบูรณ์ พร้อมเสิร์ฟนะ ใครหิวก็แวะมานะคะเพื่อน แวะมานะคะใครหิวก็แวะมาค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ใครหิวก็มาเลยนะจ๊ะ ซุปร้อนๆนะคะเพื่อนซุปร้อนๆ เรียบร้อยสมบูรณ์ นี่ค่ะเพื่อน ต้มจืดผักกาดดอง ต้มจืดผักกาดดอง มื้อเช้านะสด สดน้ำซุปร้อนๆนะคะ นี่ใครหิวก็แวะมานะคะ เพื่อนๆท่านใดที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะไปแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ